สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องแก้มชาแนลนะคะ วันนี้เราจะไม่ทำอะไรมากนะ ก็จะแค่มาสอนคลิป ทำ ทำยังไงตัดทำตัดยังไง เราสอนนะ ทุกคนไปโหลดแอปนี้ นะโหลดแอปนี้ นี่ แอปนี้ อันนี้นะ แอปตัวนี้นะ เนี่ย ตัวสีส้มเนี่ย เราก็กดเข้าไป นี่นะ มันก็จะมีอะไรคลิปเยอะแยะ เราก็กดไป ตรง ตรงนี้ ตรงตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่กดไปช่องหรือช่องตัวเองนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน ตรง เขานี่นะ มันจะมี กดไปตรงนี้ เออ กดไปตรงนี้ นะ แล้วก็เราก็ได้ถ่ายคลิปแล้วเราจะเข้าอะไรได้เลย นะทุกคน เราก็จะเข้าอะไรได้เลยถ่ายคลิปตามปกติได้ นี่เล่นเกมแบบใช้เสียงได้บ้างไม่ต้องไปกดอันนี้นะ ไม่ต้องไปกดอันนี้เนี่ย เนี่ย ที่ไม่มีเสียง มันตัดไม่ได้ทุกคน มัน คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดมาใช้ล่ะ ถ้าใครจำเป็นต้องถ่ายคลิปมีเสียง